รุ่นนี้เฮ็ดได้งามอยู่ครับเฮ็ดได้งามคล้ายๆหลวงพ่อรวยเลยครับ มีความสวยมีความงามครับ หลวงพ่อพัฒน์รวยปลดหนี้ครับ สวัสดีครับผม ครับมื้อนี้ก็สิพามา รับชมพระงามๆอีกคือเก่าครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งพระนอกสาย ครับมื้อนี้ปกติสิ สายหลวงพ่อรวยครับแต่มื้อนี้สิพามาเบิ่งครับ พระนอกสายครับ กำลังดังครับรุ่น รวยปลดหนี้ครับ หลวงพ่อพัฒน์ครับ หลวงพ่อพัฒน์หลวงปู่พัฒน์ <coughs> ปุญญากาโมนะครับ วัดห้วยด้วนครับ จังหวัดนครสวรรค์ครับ กำลังดังครับหลวงพ่อพัฒน์นี่กำลังดังครับ ช่วงนี้กำลังดังคือกันครับ พามาชมครับเหรียญนี้ รุ่นรวยปลดหนี้ครับ ได้มาใหม่ครับ ได้แก้เบิ่งครับ นี่ครับ งามครับรวยปลดหนี้ครับ สวยงามครับ นี่ครับ รวยปลดหนี้ครับ งามครับ เหรียญนั่งพานครับ คล้ายๆ <coughs> สิคล้ายๆหลวงพ่อรวยรุ่นรวยพันล้านนะครับ มีความคล้ายกันครับ อันนี้ เนื้อทองทิพย์ครับ เนื้อทองทิพย์ลงยาแดง ขอบน้ำเงินครับ ทองทิพย์ลงยาแดงขอบน้ำเงิน ส่องให้เบิ่งครับ โอ้ ส่องเห็นบ่น้อ นี่ครับ ความสวยครับโอ้ คมสัตว์แห้งครับ รุ่นนี้ ตาเป็นตาเลยครับนี่ หูดังเป็นหูดังครับ ผมเป็นผม คมครับ คมสัตว์เป๊ะครับ รุ่นนี้เฮ็ดได้งามอยู่ครับ การลงยาลงอย่างเนียบครับ ไกลครับ ไกล นี่ครับ ชื่อรุ่นครับรวยปลดหนี้ครับ รุ่นนี้สิคล้ายๆ พระของหลวงพ่อรวยครับคล้ายๆรวยพันล้านนะ ครับ ไกลครับโอ้ เฮ็ดได้งามอยู่ครับ เฮ็ดได้เนียบดี สวยงามทีเดียวครับ ด้านบนของหัวของเหรียญครับ สวยงามมากครับ ด้านหลัง มันติดเหล็กหยังมาเนาะ ยังบ่อยากแกะออกอยู่ โอ้ บ่อยากแกะเหรียญออกจากถุงมันเก่าครับ เพราะว่าเวลาเอาไป ส่งให้ เพื่อนๆเช่าต่อไปนี่ เหรียญมันสิบ่งามครับ แกะเลยเหรอครับ นี่ครับด้านหลังครับ หมายเลขโค้ดครับ โอ้งามครับ โค้ดอีหยังนี่โค้ดพ่อพานครับนี่ครับ หลวงพ่อพัฒน์ หลวงพ่อพัฒน์โค้ดต้องเป็นพ่อพานครับ พ่อพาน3โอ้ หมายเลข93ครับ เลข2หลักสวยครับ ยัน ความงาม เนื้อทองทิพย์ลงยาครับ ลงยาทองทิพย์ลงยา ทองทิพย์ลงยาแดงครับ ลงยาแดงขอบน้ำเงิน เป็นอีกเหรียญที่งามครับรุ่น รวยปลดหนี้หลวงพ่อพัฒน์ครับ รุ่นนี้งามครับใส่ได้ครับรุ่นนี้ รุ่นนี้ค่อนข้างงามทีเดียวครับ นี่ครับ งามครับรุ่นนี้ ลงยาแดงสวยมากครับ เหลี่ยมกรอบเนี่ยงาม ด้านข้างครับ คล้ายๆหลวงพ่อรวยเลยครับหลวงพ่อรวยรุ่นนี้นี่ แพงแห้งครับรวยพันล้าน นี่หลวงพ่อพัฒน์มีความคายครับ เหรียญนี้หนัก ผมซื้อว่าหนักครับเหรียญ ทองทิพย์บ่ ทองทิพย์ ไก่ครับโอ้ไก่ เห็ดแดงงามครับ ไก่โอก มีหอดเดือยครับอ๋อสัตว์เป๊ะ ไข่สองโต้ครับไข่ทั้งขาง นี่ครับ หลวงพ่อพัฒน์ หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมนี่ครับ หน้าตาเราครับ สวยครับ สวยงามมากครับ รวยปลดหนี้ รุ่นนี้ราคาดีอยู่ครับรุ่นนี้ ราคากำลังแพงครับ โค้ดพอพานครับ สวยงามครับ
ไปเลย ยูบิตะไปเก่าเลยนะ
เดี๋ยว เอาไปเถอะ
ผู้สาวมันจะไปจะบาด
หลายบาทอยู่ ปล่อยไปแล้วปล่อยไปเนี่ยผู้สาวมัน
อากิโลได้เราสนใจอยู่ เราสิมาตูดต่อยหล่อตัวอยู่ด้วย
ปล่อยไป 2-3 เหรียญแล้ว เอาอัดคลิปลง YouTube มัน สวยงามครับ หลวงพ่อพัฒน์ รุ่นนี้เฮ็ดได้งามอยู่ครับเฮ็ดได้งามคล้ายๆหลวงพ่อรวยเลยครับ มีความสวยมีความงามครับ หลวงพ่อพัฒน์รวยปลดหนี้ครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปส่ำนี้นะครับ ไว้มาพ้อกันใหม่ครับผม สนใจอยากเช่า บูชาพระเครื่อง หลวงพ่อรวยก็ทักมานะครับ ตามลิงก์ที่แปะไว้ใต้คลิปครับ ตามไลน์ครับ แอดไลน์มาครับ แต่ มื้อนี้พาเบิ่งพระสายนอกครับ พระสายนอกหลวงพ่อรวยครับหลวงพ่อพัฒน์ครับ กำลังดังคือกันครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ